ย้อนฟังน้าค่อม อวยพร ลูกสาวลูกเขย ในวันแต่งงาน กลิ่นอายความโศกเศร้ายังไม่จางหายจากใจแฟนๆหลังไวรัสร้ายโควิด สิบเก้า พราก น้าค่อม ชวนชื่น ตลกชื่อดัง จากลาไกลไม่มีวันกลับ ล่าสุดโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอสุดซึ้ง เป็นคลิปขณะ น้าค่อม อวยพรลูกสาว ไอซ์ ณพัชรินทร์ ในวันแต่งงานโดยขอให้เจ้าบ่าว แบงค์ อธิกิตติ์ รัก และดูแลลูกสาวให้ดีๆ โดยน้าค่อมกำชับกับลูกเขย อย่าง แบงค์ ว่า รักลูกพ่อให้มากๆนะ ลูกพ่อไม่ใช่รถ ที่จะขับเสร็จแล้ว เบื่อแล้วก็เอามาคืนที่เต็นท์ พ่อไม่รับคืนนะมันมีอะไหล่เปลี่ยนลูก โลกเราสมัยนี้มันเจริญแล้ว พ่อรักเอ็งมาก พ่อรักเอ็งมาก นี่คือชีวิตของพ่อ เท่านี้ล่ะ